มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะทำกล้วยฉาบนะคะ เราก็เตรียมกล้วยปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะเนาะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์มีดปอกผลไม้นะคะ แต่ไม่ได้อันตรายนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่มีคมนะคะ ด้านนอกทั้งสองด้านเขาจะมีคมแค่ตรงกลางนิดเดียวนะคะเนาะ ใช้สำหรับปอกผลไม้แล้วก็มาฝานให้เขาเป็นแผ่นบางๆ เตรียมที่จะนำไปทอดนะคะ ก็มีดก็ไม่ค่อยคมนะคะทุกคนค่ะ ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นมีดที่เราใช้มานานแล้วนะคะ ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็อายุเขาเยอะแล้ว มีดเล่มนี้หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ฝานเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีดไม่ค่อยคมนะคะ เราก็จะฝานไปเรื่อยๆจนหมด นี่เลยนะคะ ก็กล้วยเราก็ใช้กล้วยที่เป็นเปลือกสีเขียวนะคะ เราก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็มาฝานแบบนี้นะคะ นี่ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เราก็จะปอก เราก็จะใช้มีดปอกเปลือกผลไม้นะคะ ฝานไปเรื่อยๆ จนหมดนี่เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะนำไปทอด พอทอดเสร็จแล้วเราก็จะนำมาฉาบกับน้ำตาลนะคะ โอ้ ทำรับประทานเองไม่ต้องทำหวานนะคะ ก็ทำทานรับประทานเอง ก็ดีกับสุขภาพ กล้วยก็เป็นกล้วยที่ปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นกล้วยที่เราปลูกเองก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็เอากล้วยจากสวนของเรามาทำรับประทานเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกล้วยหนึ่งหวีนะคะที่ทำ ก็ฝานไปเรื่อยๆจนหมด ก็นี่เลยนะคะ เส้นของเขาก็จะเป็นแผ่นบางๆนะคะ เพราะว่าเราไปทอด ก็จะทำให้สุกเร็วแล้วก็กรอบนะคะ อร่อยนะคะ ก็จะฝานไปเรื่อยๆนะคะ